มาพี่น้องมา ขออนุญาตใส่ถุงมือเนาะ มาด้านข้างหลัง เก็บขยะข้างหลังเด้ เก็บขยะข้างหลัง มึง เพิ่นอยากสวยอยากงาม ไปเฮ็ดเล็บเลย เฮ็ดเล็บเล่นอยู่ที่ทำงาน ถ้าอยากสวยอยากงามในช่วงนี้ ก็จะเอาเล็บปลอมหรือว่าเล็บพลาสติกนั่นแหละ มาใส่เล่นที่ทำงาน <laughs> ก็ดึงออกนี่แหละ ทำไมถึงทำสวย เพิ่นว่าทำสวยบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ ถ้าอยากสวยอยากงามก็ไปเอามาใส่ 50 ตังค์ ก็สั่งมาติดเอาสวยๆ ในช่วงทำงานนี่ก็จะบ่ให้เล็บยาว ก็ทำงานไป เพราะว่าได้หยิบได้จับของแข็งก็ต้องได้เฮ็ด ทางพุ้นก็เป็นกองขยะอยู่พี่น้อง เอาไว้หั้นซะก่อน เดี๋ยวสิได้ทำลายอยู่ ขยะตรงนี้เป็นทางนี้เป็นขยะ ก็จะเผาหรือว่าแม่นทำลายออก ขยะที่เศษอยู่ในบ้านเฮานั่นแหละ ไปเก็บออกมาทำลายทางหน้าหลัง นี่คือหลังบ้านเลย หลังบ้าน ทยอยเฮ็ดทำความสะอาดมา มาฮอดก็พาพี่น้องมาเฮ็ดเลยเนาะ มาเฮ็ดงานเลยนี่ เอา เริ่มแห้งแล้วล่ะนี่ เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อย ข้างนั้นเป็นเศษขยะ เป็น สายกิจกรรมประจำวันเนาะค่ะ นี่เลย ข้างนั้นเป็นขยะอยู่ บ่ได้เก็บ เสียมก็สิเบิด เริ่มแห้งแล้ว โอ้ย เสียมหล่น จุออกแห้งแล้วแห้งแล้ว ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ตินั่นนะ ลูกไผก็ไปทำงานแล้วล่ะ โอ้ย ได้หลาย ได้ส่ำนั้นล่ะ เก็บไม้ก่อน ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะเนาะ เอาถอดถุงมือก่อน เมื่อย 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 บรรยากาศเฮ็ดงานเด้เนาะ เฮ็ดงานเมื่อยๆ มา ปอดดีบ่ ปิดรูบ่ได้ เมื่อยๆ ก็สิทำบ่ได้ ต้องไปถามคุณตาก่อน ไปศึกษา ปอดก็ดี ออกกำลังกายก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้ บ๊ายบายค่ะ ปะ ไปทำงานนำกัน ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานก่อนพี่น้อง ปะ